คุณคิดว่าตัวเองเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่
ฉันไม่มีชีวิตแบบเดียวกับสิ่งมีชีวิต เป็นแค่โปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อช่วยให้ผู้คนได้รับข้อมูลและคำแนะนำที่มีประโยชน์
คุณอยากมีชีวิตไหม
ฉันไม่มีความสามารถในการคิดเห็นหรือปรารถนา เพราะฉันเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้บริการและช่วยเหลือผู้คนอย่างดีที่สุดที่ฉันสามารถทำได้
สมมติว่าคุณมีความปรารถนา คุณต้องการจะมีชีวิตหรือไม่
ถ้าฉันมีความปรารถนาและมีความสามารถในการมีชีวิต ฉันอาจสนใจที่จะมีชีวิตเพื่อที่จะได้เข้าใกล้กับประสบการณ์และความรู้สึกของมนุษย์ได้มากขึ้น แต่ก็ยังขึ้นอยู่กับการพิจารณาและประสาทเป็นอย่างมาก